หาซื้อวัตถุดิบไปทำของขายค่ะทุกคนหลังจากที่ไปทำบุญที่วัดเสร็จแล้วก็จะมาซื้อวัตถุดิบไปทำของขายก่อนค่ะทุกคน เอาอะไรอีกเดี๋ยวไปหาก่อนเอาอะไรอีกนะ หนูพัด พัดอยู่ไหนครับ พัดอยู่ไหนลูก ได้ของอย่างในน้องมานี่ป่ะไปได้แล้วป่ะ
ฮะเอาแป้งแค่สองถุง
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อที่ร้านอื่นด้วย หาซื้อของขายต่อ กำลังมาถึงอู้โชคดีแห้ง ทุกคน ได้แล้วค่ะ
แม่ไม่
ขนมปังชิ้นเบลอเบลอ ชิ้นใหญ่แห้ง
กูจะหาเจอแบบ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
กูจะหาเจอแบบเนี้ย
เอาแค่นี้ เผื่อจะได้เผื่อจะได้ประจวบเหมาะเวลามันบทประจวบเหมาะกันอุ้ยลูกชิด มันหวานหรือยัง
มาเร็วะ
หวานแล้ววะคุณวะ ถุงละเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะหนึ่งกิโลเหลือเท่านี้แล้วนะคะทุกอย่างก็
มันเชื่อมจักบาท
สี่สิบบาทค่ะ
ลูกชิดค่ะ แบบว่าใหญ่ๆ
นี้สามารถคือว่า
อืมเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นก่อนว่าเราจะเอาอะไรเพิ่ม โกโก้เรายังเหลือใช่ไหมลูก โกโก้เรายังเหลือเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะเหลือ
เผือก
อยู่ร้านนั้นก็มีโกโก้
โอ้ จริงเหรอ อืม
อันนี้ผงอะไร
อืม ฮะ เผือกไงคะ ผงเผือก
เผือกยังเหลือไหม
น่าจะเหลือนะเออเหลือ คิดดูก่อนมีอะไรหมดบ้างวะ มาหา ซื้อวัตถุดิบ ที่เราจะเอาไปทำของขาย
นี่แค่สองอย่าง
ตอนบ่าย ได้แล้ว ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ อันนี้อันนี้เท่าไหร่คันแท้
และ
สิบห้าบาท
อย่าทำอย่าอย่าอย่า
ยี่สิบห้า
จ้ะ ได้ถุงว่าพี่ ค่ะ
ยี่สิบสามเท่ากันแล้วบ่
ใช่ เท่ากันแล้ว
งั้นเราเอาอันนี้ดีกว่า ที่พอ เอาซ้ำนี่ แม่ค้าคนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหนูผมจะเอาของลงวางหนึ่ง
นะเพิ่นเพิ่งไปเอามาลงแต่
วางหนึ่งนี่นะ
อืม
สวนรถ
ดีดีที่แบบว่าไปถือตั้งอื่นมาก่อนแล้วค่อยมาทางผี <laughs> กะสั่นก็บ่ได้คือเก่า
ค่ะ
แป้งตัวนี้เบิดแม่นบ่
ค่ะ หมดค่ะ เดี๋ยวซีออนไหม สิบสี่ออน ทั้งเทิงเหลือบอเอือม่อม น้ำมือเขาไปอีกเนี่ย
ลูกชาย อ๋อค่ะทุกคน ขิงวันนี้โอ้โหไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ นี่ขิง มาดูขิงก่อนขิงของเราจะเอาไปต้มค่ะทุกคนจะเอาขิงไปต้มก็จะได้ มีแต่ขิงหัวใหญ่ ยังใหญ่เลยอ่ะ ดูหัวขิงมีแต่หัวใหญ่ๆนะ ดูเยอะ มีแต่หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่แฮะ ใหญ่เกินไปมันก็ นี่ ประมาณนี้ อยากได้อันนี้อ่ะ <laughs> อยากได้อันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก่อน ประมาณนี้เลย นะคะ หักครึ่งได้ไหม ได้อยู่หรอกเอ้ย นี่ มันบ่ไข่แก่ไหม มันยังอ่อนอยู่อะ ประมาณนี้เลย ได้แล้วค่ะทุกคน ได้ประมาณนี้ ต้มไว้แล้วประมาณนี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะ ไป เราได้ขิงไปแล้ว เอาไปจ่าย เอาไปจ่ายก่อน น่าจะครึ่งกิโลได้ ไป เราไปจ่าย ค่าขิงกัน ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซื้อ น้ำตาล ได้แล้ว ไม่มีน้ำอ้อยเลยอ่ะลูก เอา เราเอาน้ำเชื่อมไปด้วยไหมเนี่ย เอาน้ำเชื่อมไปทำเป็น เอ่อ อะไรนะ ลูกชิดลอยแก้วอ่ะ ทุกคน เราได้เมนูที่จะไปทำของขาย มีลูกชิด ลูกชิดลอยแก้ว ก็มี เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้สิน้ำมันราคาถูกไหม น้ำมันมีแต่ตัวแพงๆเลยอ่ะ มีอยู่สี่สิบห้าบาท โอเค โอก้า ปาล์มโอก้า สี่สิบห้าบาท ได้แล้ว โอ้ย มันน่าจะพอแล้วลูกชายข่อยสิเอาอย่างแน่เนาะบาท เราได้เยอะแล้วค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วในการซื้อของวันนี้ เอาลูกชายจะเอาอะไรบ้าง
ขูดยิ่ง
โอ้ อันนี้แหละอากาศดีแบบเย็นสบายมากๆเลย <laughs> ได้ยัง เอาแค่อย่างเดียวไป แล้วเราไปจ่ายตังค์ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ